กับจากการเตือนแล้วและการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ ว่างครับ เดี๋ยวหลักการทำงานก็คือหลังจากของรัชกาลที่เก้าท่านนะครับ
แล้วเวลายิงเนี่ย
ไม่ได้ เจ็ดโลก็คือเขาสเปคต้อง หมื่นแปดพัน ฟุตถึง สองหมื่นสี่พัน ฟุต เนื่องจากรอผมสั่งยืนยันเป้าหมาย
อ่า
ยืนยันเป้าหมายก็คือเจ้าหน้าที่ที่เป็น กำกับทางด้านฝั่งนี้ครับ ก็สั่งจุดจรวดพอจุดปุ๊บก็เรดาร์ก็ track หกนาที track เมฆ
หกนาที
ว่าหลังจากปล่อยไปแล้วหกนาทีสิบสองนาทีที่ที่ความสูงที่ผมว่านะครับเสร็จแล้ว ถ้าเกิดสภาพอากาศผิดปกติแปรปรวนแล้วนักบินไม่สามารถขึ้นไปบินได้ทำอย่างไรให้ให้สามารถไปปล่อยนี้ได้
อ๋อก็ทดมาเป็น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 บางส่วนอันนี้เริ่มเริ่มปีนี้
โครงการเริ่มเมื่อตอนปีห้าจะ เป็นครั้งแรกที่ที่ เดิมทดลองที่ที่บานโป่งที่ที่องค์กรครับแต่ว่าไม่ สั่งจุดเลยครับ
อ๋อสั่งจุด
หนึ่ง ก็ปิดอธิบายนะ
เหยื่อหลายลงทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันเพื่อป้องกันความปลอดภัยนะครับ เริ่มแต่ power มันขึ้นมานะครับ
อ๋อต้องเริ่มสี่ชั้นสี่ชั้น
กับสี่ชั้น
คือ safety ไว้เลย
ถึงจะจะจุดได้แต่ละ
นี้ครับ ใช่ครับ
ครั้ง
safety safety ต้องต้องต้องสี่ชั้นถึงจะปลอดเรื่องได้เพื่อป้องกันความผิดพลาด
อ๋อ ครับ
ต้องมีการระบบการป้องกันหลายๆชั้นเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
อืม ครับครับ
มีตัวเกี่ยวแล้วก็มีร่ม
อ๋อมีร่มเป็นร่มอยู่
มีร่มห่วงอยู่ diameter หนึ่งเมตรครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เป็น timer timer จะสั่งพอสั่งจุดตรงนี้มันจะขึ้นขึ้นไปที่ความ เหมือนกับบรรทุกสมมติครับ
ครับ
ตัวนี้จะสั่งจุดพลุเหมือนมีดิน
เก้ากิโล
ขึ้นไปนี่ขึ้นที่ตรงนี้ผมใช้เชือกพ่วงกันด้วย ให้มันลงด้วยกันถ้าเกิดมันเชือกมันขาดซึ่งซึ่งจะเก็บตัวนี้มาครับ
อ๋อ ถ้าถ้าเก็บเราเก็บมาได้นี่
ถ้าเก็บมาตัวนี้จะจะจะเพื่อความปลอดภัยเราจะไม่ใช้ต่อแต่ว่าแต่ว่า
ใช้ต่อได้ไหม ไม่ใช่
ร่มร่มนี้ก็เช่นเดียวกันครับสภาพเพื่อเพื่อความมั่นใจครับแต่ว่าเก็บไว้เป็นเป็นข้อมูล
ในโครงการนี้เราเราวิธีเราเราทำงานเนี่ยก็คือจรวดมันรัศมีทำงานคืออยู่ที่ หกจุดห้า กิโล นะครับข้อมูลเรดาร์ของวันที่ สิบเจ็ด ครับใช่ที่เราทำการยิงล่าสุดเนี่ยครับ ใช่ซึ่งข้อมูลทุก หก นาทีมันก็จะเห็นตัวโครงสร้างของเมฆนะครับ อันนี้ถ้าถ้ามองใกล้ๆ
ทิ้งไปในอากาศที่เหลือเป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ของกระแสกระแสอากาศระบุครับ
อืมดีด ดีดบุหรี่ใส่ให้ แล้วก็จะดีด
ก็ดีดทุกมาสี่แท่งแล้วก็เปิดหัว
ดีดออก
หน่วงลงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง
เปิดตัว